นี่พอ <coughs> 526 เหรียญ จะมี helper เปิดเข้ามาก็คือว่า 3 ออเดอร์ฝั่งไหนติดลบเดี๋ยวจะเปิดเพิ่ม คราวนี้นิ่งแล้วถ้าเกิดมี helper เข้ามาช่วย ก็เปิดเวลาไล่เรียงหมดเลย นี่ทดสอบออกหลอดแค่ 0.01 เนื่องจากว่าเรามีการแก้ด้วย เนี่ยมี helper แล้วมี plus plus หมายถึงว่า ไปบายซ้ำในไม้ที่ ท่านที่ติดลบมัน จะติด